วันนี้เราจะไป
ตลาดน้ำวัดตะเคียน อย่าเข้าทางนี้นะเพราะมันเป็นทางออกเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อนไหม
แต่ลมมันโกรกอยู่นะ
ก็ดูพัดลมดิ
อ๋อ <laughs> ลมโกรก ดูข้างบนมีแบบ ที่ไหว้พระ
ต้นแหละ
ขับเรือมาขายกันนะ
ขายไงคะ สิบห้าบาทเอาอันหนึ่งเนาะ เอาสามคู่ถุงหนึ่งค่ะ หนึ่งกล่องค่ะได้เลยถุงละยี่สิบบาท นะคะ เอาอะไรบ้างคะ ผัดไทยกุ้งสดหนึ่งค่ะแล้วกะเพราหมูหนึ่งค่ะ เผ็ดไหมเผ็ดไหม
เอาปกติอะค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยลูก
อร่อยจริงๆ เดี๋ยวดูปาก ก็ผัดกะเพรา
อุ้ย เรือปลาโยกเลย
ผัดไทยกุ้งสดห้าสิบบาท อันนี้กะเพราหมูสี่สิบบาท ดีไหมไปกินเถอะหิว
ป่ะ แต่ผัดไทยน่ากิน
ไม่แพงด้วยห้าสิบบาทกุ้งสดด้วยนะ อร่อยอ่ะ ดี อืม ใช่แต่ว่าข้าวก็จะเป็นข้าวแข็งๆหน่อยนะ
ข้าวขาวอ่ะ
ข้าวตกอืมนะข้าวขาว
ข้างใน เฮ้ยโอ้โหพริกใหญ่อยู่นะ
อ้าว จิ้มตรงกลางชอบกระเทียม นี่ ลูกใหญ่มาก อืม ดี กินพริกนิดนึง
อร่อยไหม
อร่อย อืมอร่อยเนาะ อร่อยไหม อร่อยเนาะ
อืม อร่อย
ป้าทำอร่อยอ่ะ ลองไม่เป็น เขาต้องเอาข้างในมันออกไม่งั้นขม มันก็จะมันๆหน่อย อร่อย
อร่อย
อร่อยกว่าเหรอ
ขนมครก
อุ่นๆเลยไหมคะป้าอุ่นๆค่ะยี่สิบบาทจ้ะยี่สิบบาทนะ
ใส่ต้นหอม
อร่อย
ลูกกินเป็ดน้ำครับ
เอาต้นไม้มาปลูกในนี้เหรอคะ
อ่าต้นไม้ปุ๋ยนี้
เอาไหม
มีคนต่อคิวเยอะมากเลยนะเอาดิเอา
อ๋อรับบัตรคิว
รับบัตรคิว เราก็ไปหาหางแถวจ้ะ เบอร์สามสิบสาม
เพิ่งสามสามเราเท่าไหร่นะ
เราสี่สิบ ชื่อร้านเนี่ยคนเอาถ่าน เอาเปรี้ยวสามไม้ค่ะแล้วก็เอาธรรมดาหนึ่งค่ะ
เปรี้ยวสามไม้นะครับ ธรรมดาไม้แดงนะครับ
ค่ะ ไม้ละสิบห้าบาท ได้แล้ว คิวยาวมาก อร่อย อืม กัด โอ้ยกัด เอาเอาหนึ่งกระบอก กระบอกละสามสิบห้าบาทอันเล็ก มันร้อนร้อนมากเลยอ่ะ
กุ้ยช่ายทอดก็น่ากิน
ทอดทอด
เอากุ้ยช่ายทอด
เอาแบบนี้หรือแบบนี้ เอาเนาะ เอากุ้ยช่ายทอดแบบนี้หนึ่งค่ะแล้วก็เอาธรรมดาหนึ่ง อยากชิล Yarkchilljung เหรอ ค่ะ ติดตามติดตามเลย
นี่
อุ้ยขอบคุณค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ตามแล้วนะ อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
สุดยอด
สุดยอด ขอบคุณค่ะพี่
สวยเลยดีใจเลย
เอ้ยขอบคุณค่ะ กุ้ยช่ายทอดน่ากินมาก ไปละ อร่อยอ่ะ
อืม
อร่อยเนาะ
อร่อยจริง ไส้อร่อยอ่ะ
ใช่อร่อยหอมมาก
ไส้แบบมีรสชาติ
แล้วเราซื้ออันเล็กเองนะ
อืมซื้อกลับบ้านอีกไหม
ซื้อกลับบ้านใช่หนูเอาแบบนี้เพิ่มอีกเอากลับบ้านเอาแบบสี่สี่ชิ้นก็ได้ค่ะกุ้ยช่ายถ้าแบบไม่ทอดสามสิบห้าบาทถ้าแบบทอดสี่สิบ
อัน อันนี้ต้นอะไรอ่ะ
แก้วแพ้ครับ
มีดอกไหมพี่
มีครับ ใช้ปุ๋ยไอ้เนี่ยปุ๋ยคอสโมโฟสเม็ดสีเหลืองๆแข็งๆนะครับก็ใส่ไว้เม็ดสองเม็ดแค่นั้นแหละกว่ามันจะโตใช้ระยะเวลาอีกนาน
นั่นหมายความว่าเราจะได้ดูดอกนั้นอีกยาวนานเขาร้องเพลงเพราะอ่ะ เมื่อกี้เรากินข้าวแล้วมีดนตรี มะนาวหนึ่งค่ะ แล้วก็เอาช็อกโกแลตชิพหนึ่งเอาโคนค่ะ ลูกละสิบห้าบาท
สดชื่น
เฮ้ยตลาดนี้เป็นตลาดที่รู้สึกว่าอากาศเย็นแล้วก็ของกินเยอะ
อืม
อร่อย ทุกร้านเลยอะที่กินมา อันนี้ขายยังไงอะคะ ค่ะโลละเก้าสิบค่ะ
นั่นน่ะข้างครับ
น้อยหนา คลั่งร้านนี้คะ อันนี้ไม่คลั่ง
อ๋อ ได้ <laughs> ข้างอยู่ตัวเดียว
กิโลเท่าไหร่คะ
นี่โลละร้อยครับ
โลอย่างละครึ่งโลได้ไหม
ได้
อันนี้ลูกอะไรคะ
มีลูกไหนครับ
ลูกนี้ไง
ลูกลูกนี้ลูกไหนอ่ะ
ลูกนี้ไงคะ <laughs> อยากเล่นมาแล้ว
เล่นทั้งวันเลยครับวันนี้
ลดให้ด้วยร้อยสามสิบสามลดให้ด้วยสามบาท
ฮะ อุ้ยรสใจดีมาก
มานะครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
มียี่สิบสี่สิบจ้ะ ทำได้ไหม
เมี่ยงคำเท่าไหร่คะ
หกสิบบาทค่ะ
ไม่ทำหก แล้วก็อันนี้
แล้วก็ถั่ว
ยี่สิบแปดสิบ
เป็นแปดสิบจ้ะ ขอบคุณนะคะอร่อยจ้า
ถั่วอร่อยไหมคะ นี่เข้าปากเสือ ระวังหัวนะ
เย็นแปลกๆ
เนาะ
ลงมานั่งกราบพระพุทธ ก่อนหยิบใบไปเดินลอดโบสถ์
เขาก็จะมีรูปปั้น อุ้ย โยนเหรียญ
มีเหรียญห้า
ไม่ลง
กล้องกังวานมาก รอบนี้เราอะเข้าทางออก
ออกทางเข้าเฮ้ย
ไม่ใช่ เข้าทางเข้าออกทางออก
ตอนนี้เราอยู่ที่
อะไรอะ
My Castle Beach My Castle Beach มีจุ่มจุ่มอีสานชาบูด้วย หืมทางเข้าอย่างแบบงานแต่งอ่ะ
น่ารักใช่ ทำไมเราเสียชาย
ฮะ
น่ารักเนาะ
น่ารักอ่ะ อุ๊ย
น่ารักเนาะ
เอาอันนี้แล้วกัน มันดูน่ารักดี เอานี้
โอ้ย โอ้ยมันน่ารัก กินนี้ก่อนหรอ ดูดิ อืม เฮ้ยอร่อยอ่ะ ให้ทายอ่ะ รสชาติจะเป็นยังไง
ไอติมเรนโบว์
นมนมเหรอ ฟุตตี้ หวานหอมกลิ่นผลไม้เลย
หนูนึกออกแล้วเหมือนอะไร ดัชมิล
เออเนอะ
สีม่วง
เออเออเออเหมือนเหมือน อันนี้วิปครีมแหละ อุ้ย ชื่อ กล้วยด้วย อร่อย ดี แป้งกรอบมากเลยอ่ะ กรอบ อื้อหืออร่อย
ไปกินก่อน
หวานกำลังดีมากกำลังพอดีเลย อิ่ม
คำสุดท้ายทุกคน หืม
ไม่ไหวแล้ว
พี่เบียร์ไปแต่ครึ่งจาน
อ๋อนั่นหรอหมูกระทะอยู่ตรงนู้นไง
หูเรือ บรรยากาศแบบดีอ่ะ
เฮ้ยไม่แกว่งแรงไม่ได้ฮะมาชนนะเนี่ย
เออ กลับแล้วนะคะทุกคนวันนี้
ใช่ค่ะ
ก็ไปตลาดมาแล้วก็ไปคาเฟ่มาก็คือ
ใช่
จุกๆวันนี้
อิ่ม
อิ่มมาก
ค่ะ แล้วเดี๋ยวอะไรลืม
ไว้เจอ
ไว้เจอกันใหม่นะ
ฝากกดไลค์กด
ฝาก กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
subscribe
บาย